สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไอนะคะ
แก๊ปครับผม
ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพามาชมการทดสอบเปิดเดินรถไฟฟ้าสายสีชมพูเป็นครั้งแรกค่ะ สู่สายตาประชาชนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์ซ่อมบำรุงค่ะพี่แก๊ป
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นอาคาร Main Workshop นะครับ เป็นอาคารสำหรับซ่อมรถไฟฟ้านะครับ ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีครับผม
รถไฟฟ้าข้างหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนนะคะ ขึ้นไปนั่งรถไฟฟ้าขบวนจริงกันค่ะ
ครับ วันนี้ทุกคนจะได้ขึ้นทดสอบรถไฟฟ้าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะวิ่งออกไปยังสถานีบางชันครับ หรือว่า PK27 ของเราครับ
เดี๋ยวไปด้วยกันเลยค่ะ
จำนวนที่นั่งเนี่ยออกแบบโมเดลเดียวกับของสายสีเหลืองเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับผมจำนวนที่นั่งก็จะเท่ากับของสายสีเหลืองเลยครับสำหรับ ตู้หัวท้ายนะครับเขาจะเรียกคา A แล้วก็คา B นะครับ
ค่ะ
จะมีที่นั่งอยู่จำนวนทั้งหมด 14 ที่นั่งครับผมส่วนตู้ตรงกลางนะครับจะเรียกเป็นตู้ C แล้วก็ตู้ D นะครับจะมีที่นั่งทั้งหมด ตู้ละ 16 ที่นั่งครับ
ที่นั่ง
งั้น ทั้งขบวนเนี่ยก็จะมีที่นั่งอยู่ทั้งหมด 60 ที่นั่งถูกไหมครับ 14 16 16 14
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ แล้วในอนาคตถ้าเกิดว่าเปิดให้บริการไปแล้วแล้วมีคนที่ใช้บริการมากขึ้นมันสามารถเพิ่มตู้หรือเพิ่มขบวนอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่ครับสามารถเพิ่มจำนวนตู้ได้ครับผมก็จะมีถ้าเป็นแผนต่อไปนะครับก็จะมีเป็นแผ่นจาก
เพิ่มตู้ อ๋อ
4 ตู้นะตอนนี้นะครับเป็นปัจจุบันแล้วก็ต่อเป็น 6 ตู้แล้วก็ 7 ตู้ในอนาคตนะครับ
อ๋อขึ้นอยู่จำนวนของผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตแต่ว่าณวันที่เปิดบริการจำนวนรถไฟฟ้าทั้งหมด
ใช่ครับ
42 ตู้ของเรา เอ้ย 42 ขบวนของเราเนี่ยก็
ขบวน
จะอยู่
จะมีขบวนละ 4 ตู้
ใช่ครับ
ครับ เออพอผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมมองกลับไปทำไมมันเดินเหมือนเดินเว้าไปเว้ามาทำไมมันไม่เป็นทางตรงๆอะครับพี่บิ๊ก
ส่วนตรงนั้นจะเป็นแก๊งเวย์ครับมันจะเป็น
แก๊งเว
แก๊งเวคือ
อุปกรณ์สำหรับเชื่อมระหว่างตู้ต่อตู้ครับ
พาไปดูหน่อยได้ไหม
มันจะเป็น
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยพี่เรียกแก๊งเว
แก๊งเว
ใช่ครับผม
อ๋อไว้สำหรับแบบว่ารีทางเลี้ยว
มันจะเป็น สมมุติตู้เนี้ยครับจะเชื่อมกับตู้อีกตู้นึงเนี่ยก็จะต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นตัวเชื่อม
ครับ
อืม
ซึ่งจะอยู่ด้านในตรงนี้ครับ
อ๋อ
เราซ่อนเอาไว้
และตรงนี้ใช่ไหมครับที่เป็นตัวที่วางโบกี้ ถูกไหมฮะข้างใต้เนี้ยจะเป็นโบกี้
ใช่ครับด้านล่างจะมีโบกี้อยู่ครับผม
อ๋อ
เป็นโบกี้อันนี้ก็จะเป็นโบกี้ของตู้แรกส่วนอันนี้จะเป็นโบกี้ของอีก
ใช่ครับ โบกี้ของอีกตู้หนึ่งครับ
ตู้หนึ่ง
เคลื่อนที่ออกจากศูนย์ซ่อมบำรุงนะคะ อาจเกิดการเบรกขอให้ทุกท่านนั่งอยู่ประจำที่นะคะ หรือจะ
พี่บิ๊กครับ ผมนั่งมาตั้งนานแล้ว ผมรู้สึกว่าทำไมเรายังไม่ไปถึงที่สถานี PK 30 นาทีครับ
ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงของการทดสอบระบบอะครับ ก็เลยยังใช้ความเร็วที่แบบว่าไม่สูงมากนะครับ
เหรอครับ
ในตอนที่กำลังขับเครื่องจาก depot เพื่อที่จะไปที่สถานีมีนบุรีครับ
ครับ
แล้วรถไฟฟ้าโมโนเรลคันนี้ค่ะมัน สามารถขับได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่อะคะ
ความเร็วสูงสุดของรถไฟฟ้าที่สามารถวิ่งได้นะครับ อยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ๋อแล้วในการให้บริการปกติอะค่ะจะมีความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่อะ
การให้บริการในปกตินะครับ ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยครับจะอยู่ที่ 35-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อืม งั้นแสดงว่าถ้าผมนั่งจากสถานีมีนบุรีไปจนถึงสถานีแครายระยะทาง 34 กิโล ผมก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง
ใช่ครับผม
สำหรับการเดินทางจากต้นทางไปยังปลายทาง
ถูกต้องเลยครับพี่แก๊ป
เฮ้ยอันนี้คือ walkway ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ walkway อยู่นี่ครับ walkway อยู่นี่
อ๋อ walkway อยู่ตรงนี้
ตรงนู้นก็ walkway ใช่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 
walkway เหมือนกัน
Walkway เนี่ยไว้ทำอะไรครับพี่บิ๊ก
สำหรับอพยพผู้โดยสารนะครับ
พูดถึงเรื่องการอพยพผู้โดยสาร ระบบ อพยพของโมโนเรลกับ heavy rail สายสีน้ำเงินและสายสีม่วงมันแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันนิดหน่อยครับผม
มันยังไงครับ มันคือยังไงครับ
ก็คือ ถ้าเกิดสมมุติในการอพยพผู้โดยสารนะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับสำหรับโมโนเรลนะครับ จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือ จะใช้ตัวรถอีกขบวนนะครับ มาชนกันเรียกอะไรมาเชื่อมกันนะครับ
มาเชื่อมกัน
มาเชื่อมกัน
มาเชื่อมกันหลังจากนั้นก็ผลักไปที่สถานีที่ใกล้ที่สุดนะครับ
แล้วก็ อ๋อ
ผลักหรือดึงไปสถานีที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แล้วก็แบบที่2นะครับก็คือ จะมีรถอีกขบวนนะครับ มาจอดขนานกัน
ค่ะ
เนี่ยครับ แล้วก็จะมีให้เอาบันไดพาดออกไปครับ
อ๋อ
แล้วก็เปิดประตูแล้วก็ ย้ายไปอีกขบวนนึงครับผม
ถ่ายผู้โดยสารออกไปอีกขบวน
ถ่ายผู้โดยสารอีกขบวนครับ
เดินข้ามจากขบวนนี้ไปยังขบวนอีกขบวนหนึ่งที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อีกขบวนหนึ่ง
ใช่ครับผม ส่วนอย่างที่3นะครับ จะเป็นเคสสุดท้ายที่เขาจะใช้นะครับ ก็คือถ่ายผู้โดยสารลงไปสู่ walkway นะครับ
อ๋อ
Walkway เนี่ยเราทำตลอดแนวเส้นทาง 34.5 กิโลเมตรเลยไหมครับ
ใช่ครับทำตลอดแนวเส้นทาง 34.5 กิโลเมตรเลยครับ
การใช้ในแต่ละแบบก็คือแล้วแต่กรณีของอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วแต่กรณีในเหตุฉุกเฉินในแต่ละครั้ง อันนี้จะขึ้นอยู่กับ ชีฟที่ห้อง CCR นะครับ เขาจะเป็นคนแจ้งให้กับ
ทางเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมตามสถานี
ทางหน้าที่ที่พวก ใช่ครับผม
โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูอย่างเงี้ยครับ พอพี่มาดูตามสถานีอะ พี่เห็นว่าทุกสถานีเนี่ยเรามีตัวประตูนิรภัยอยู่ที่สถานีหมดเลย
ประตูกั้นชานชาลา
ใช่ไหมครับ
ประตูตัวนี้นะครับจะเรียกว่าประตูกั้นชานชาลานะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ platform screen door ครับ
ครับ
เป็นประตูที่ป้องกันไม่ให้แบบประชาชนพลัดตกลงมาในบริเวณ track ได้ครับ track หรือรางนะครับ
ครับ
ก็จะมันเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุพวกนี้ด้วยครับ
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยรถไฟฟ้าของ รุ่นเนี้ยครับ ลักษณะอย่างเงี้ยเรามีใช้ในกี่ประเทศบ้างครับก่อนที่จะมาใช้ที่ไทย
ตอนนี้นะครับก็มีใช้ ถ้ารวมประเทศไทยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ประเทศนะครับ ก็จะมีจีน อียิปต์ บราซิล แล้วก็ไทยนะครับผม
แสดงว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่ใช้รถลักษณะนี้นะครับ
ใช่ครับ เราไม่ใช่คนเดียวนะครับ ที่ใช้ รถไฟฟ้าในลักษณะโมโนเรลแบบนี้นะครับ
เป็นไงบ้างคะน้องไอซ์ได้ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพู
ตื่นเต้นค่ะขึ้นไป คือความรู้สึกของการนั่งอะค่ะก็ไม่ได้แตกต่างจากรถไฟฟ้าสายอื่นเท่าไหร่
สายอื่นที่น้องไอซ์พูดถึงนี่ก็คือสายสีน้ำเงินสายสีม่วง
สายสีม่วงใช่ค่ะ
ที่เป็นระบบ Heavy Rail นะครับ
ค่ะแต่ตอนนี้มันอาจจะยังดูช้าอยู่นะคะเพราะยังอยู่ในการทดสอบอยู่ค่ะ
พี่ก็เชื่อนะครับว่าวันหนึ่งที่เราเปิดให้บริการครับระบบมันน่าจะเสถียรกว่านี้และสามารถนำส่งผู้ที่ใช้เนี่ยครับได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สะดวก
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะจะมีรถไฟฟ้าโมโนเรลนะคะให้ทุกคนได้ใช้กันค่ะไม่ต้องไปนั่งรถติดอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ
อดทนอีกนิดครับเพื่อชีวิตที่ดีกว่าครับเจอกันครับ บ๊ายบาย อัดอยู่ไหมครับ
อัดอยู่
น้องไอซ์เห็นไหมครับนั่นน้องไอซ์เห็นไหมครับ
เห็นอะไรคะพี่แก๊ป
เห็นอนาคตของเราครับว้าว
โอ้ย